โอเคครับก็สวัสดีครับ ผมอุลตร้าแมน Channel นั่นเอง วันนี้นะครับก็ จะมาสอน การแฮ็ก Adpocket ระดับลับสุดยอดนะครับ ในปีนี้ปี 2016 นั่นแหละครับ ปีล่าสุดสุดยอด แอปแรกที่คุณต้องมีนะครับ Adpocket ครับแอปนี้นี่ Adpocket แน่นอนเราจะมาแฮ็ก Adpocket แล้วก็ต้องมี Adpocket ดังนั้นคุณก็ไปที่ลิงก์ใต้ description เลยครับ นี่แอปนี้ครับ เป็นแอปแฮกระดับนานาชาติเลยทีเดียว เว็บ New 444 ใช่แล้ว มาก่อนอื่นนะครับ วิธีที่หนึ่ง อ๋อคุณจะต้องโหลดไอ้นี่จาก description ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้อง โหลด Adpocket จาก description ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะรันกับ ลิงก์ที่ มันเตรียมมาให้เท่านั้นนะครับ ซึ่งเพื่อนผมก็ไปได้มานะ มาส่งมาในไลน์ให้ ยอดครับ ซึ่ง เราแฮ็ก ทีหนึ่งเราจะได้ทีละ10,000แต้มนะครับ ซึ่งไอคนนั้นก็จะได้ทีละ100แต้ม เป็นอะไรที่สุดยอดนะเราได้10,000แต้มไม่เป็นไร ก่อนอื่นก็ต้องเข้า Adpocket นะครับ ย้ำว่าลิงก์ใต้คลิปเท่านั้นนะ โอ้ผมก็เล่นได้สักพักแล้วนะ ผมเห็นเพื่อนมันทำได้กัน ผมก็เลยมาทำให้ดู ไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่านะ นี่ครับ 3,500นะครับ นี่คือที่ผมเก็บสะสมมาทั้งชีวิต ก่อนอื่นนะครับ คุณก็ต้องเข้านี่ครับ เว็บ new 444 นะครับ เข้านั้นค้างไว้นะ Adpocket จากนั้นก็ออกมา กดที่ setting ปรับให้มันเป็นรูปเอ็นหน้าไอ้เนี่ย อ้าวโฆษณา ขนาดแอปแฮกยังมีโฆษณาเลยเนี่ย กดออกไปแล้วกันก็ start ครับ กดนี่ครับ ย้ำนะว่าลิงก์ใต้คลิปเท่านั้นนะ ลิงก์อื่นมันจะไม่สำหรับคนที่ คิดว่าลิงก์อื่นทำได้ก็ ไม่รู้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าลิงก์นี้ทำได้ก็ลองดู ใครที่มีใช้ Adpocket อยู่แล้วให้ลบออกครับ ลบออกและสร้างบัญชีใหม่เลยครับจากนั้นก็โหลดลิงก์นี้ครับ ยอดไหมล่ะ กดตกลงไป รอให้นี่มันหมุนครับ นี่เนี่ยมันจะหมุน อ้าว หมุนเสร็จ กด start scanning ครับ กด start scanning เสร็จปุ๊บ กดออกมาเลยครับ จากนั้นก็ลบ Adpocket ลบประวัติการเข้า Adpocket ออกนะครับ แล้วก็ออกมาอย่างนี้ เข้า Adpocket ใหม่อีกรอบครับ รอสักครู่ครับเดี๋ยวแต้มมันจะเด้ง สักครู่เดียว ลอง refresh อย่างนี้ดู ฟึบฟึบฟึบ ยังไม่เด้งยังไม่เด้ง อีกแป๊บเดียว เด้งแล้วเห็นไหมครับเด้งแล้วแอปเอ้ยแต้มเอ้ย นั่นแหละครับเด้งแล้วนะครับ สุดยอดครับ 10,000 แต้มนี่เอาไปแลกอะไรได้ตั้งหลายอย่างเลย สุดยอดมาก ก็ เอาไปแลกเป็นเงินได้เลยนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะแลกก็ลองทำดูครับผมจะไม่แลกให้ดูมันเป็นกฎของเพื่อนผมครับเพื่อนบอกว่า ถ้าทำลง YouTube อ่ะห้ามแลกให้ดู ไม่รู้ทำไมมันฮะ ก็อย่าลืมนะฮะโหลดนี่จาก description แล้วโหลด Adpocket จาก description เท่านั้นฮะ มันจะรันแค่ลิงก์นี้นะครับ ใครที่มี Adpocket อยู่แล้วก็สมัคร Adpocket ใหม่นะฮะ แล้วทีนี้ก็บายแล้วนะครับ แล้วก็ฝาก กดไลค์ แฟนเพจ ตั้งแต่ใหม่ Channel ด้วยฮะนี่แฟนเพจนี้เลยนี่หน้าตาเอาใครอะไรมา อ๋อไม่เป็นไร นี่ครับ48 คนหนึ่ง นี่ Adpocket นะครับแฟนเพจนี้ก็จะอัปเดตทุกอย่างนะครับ ที่ผม เนี่ยสมมติผมซื้อนี่มาเนี่ย ผมก็จะอัปเดตทุกอย่างนะครับ ใน Channel แล้วก็มีกิจกรรมแจกของมากมาย ถ้าเพจนี้นะครับยอดไลค์ถึง200นะแจกของรางวัล แจกของรางวัลเยอะแยะเลยนะ แล้วก็ Channel โปรโมท Channel อย่าลืมนะฮะโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปเท่านั้นนะครับ นี่ครับ Channel อุลตร้าแมน Channel นี่ครับ มีสมาชิกอยู่301 คนแล้วนะ Subscribe ก็ไปดูกันได้นะครับ ไป Subscribe ด้วยล่ะถึง500 Subscribe นี่แจกรางวัลนะฮะ รางวัลเกือบจะใหญ่นะแต่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาของจริงแล้วนะครับโมบิเซนกูอยู่ไหน เดี๋ยวเข้า Adpocket ก่อน แต่หน้าโมบิเซนจะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาโมบิเซนก็ได้นี่ก็ได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนบ๊ายบายจ้า
Saving someone else means saving yourself. It's true, and I'm sure you know it too.